รีวิวฝ้าหนวดจางใน หนึ่ง เดือน วันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะ ได้รับรีวิวสดๆร้อนๆจากลูกค้ากรุงเทพค่ะ ต้องขอเล่าย้อนก่อนนะคะว่าลูกค้าท่านนี้มาปรึกษาวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมคือเดือนที่แล้ว บอกว่ามีปัญหาเรื่องของฝ้าขึ้นบริเวณหนวดค่อนข้างจะเยอะ ทีนี้เนี่ยก็ถามกันว่าต้องใช้อะไรบ้างวิธีการต้องทำอะไรบ้าง เกดก็แนะนำว่าควรใช้ชุดดูแลฝ้า เพราะมันจะครบขั้นตอน ทั้งเรื่องของการดูแลด้วยบำรุงจากเซรั่มนะคะ เพื่อลดฝ้า กันแดดคุณต้องทาอยู่ละเพื่อป้องกันผิวจากแสงแดด แล้วก็มีขั้นตอนการล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพร KETHY แค่สามขั้นตอนตรงนี้ แต่ต้องบอกว่าทำทุกวันนะ ทาทุกวันอย่าได้ขาด เซรั่มทาเช้าเย็นกันแดด ทาตอนเช้าและทาซ้ำระหว่างวันด้วย ส่วนกันแดดของเราก่อนนอนถ้าใครเนี่ยชอบเล่นมือถือ หรือว่ายังไม่ปิดไฟนอน เกดก็แนะนำแบบเกดเลยก็มาร์คเข้าไป อันนี้คือวิธีการที่เราแนะนำกันนะคะ พอแนะนำเสร็จลูกค้าตัดสินใจซื้อเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เราก็จะส่ง ยี่สิบสี่ ของถึงเรียบร้อยลูกค้าก็ใช้ค่ะ หลังจากนั้นวันที่หนึ่งสิงหาทักเข้ามาขอซื้อเซรั่มเพิ่มและก็สบู่ด้วย เพราะว่าอยากจะใช้ต่อเนื่อง เกรงว่าจะหมดนะคะ ทีนี้พอใช้ไปก็หายไปอีก จนกระทั่งวันนี้ค่ะ เมื่อช่วงเย็นๆทักเกดเข้ามาว่า ฝ้าจางแล้วนะ ฝ้าตรงหนวดตรงนี้จางไปเยอะมากๆ แล้วความจริงก็คือมันจางตั้งแต่การใช้ขวดแรกแล้วของเซรั่ม อ่าเราก็ดีใจมากๆเลย ขออนุญาตลูกค้าแล้วนะคะ เพื่อนำข้อความตรงนี้มารีวิว เกดก็จะตัดนะคะ แล้วก็นำขึ้นเพจ KETHY เคล็ดลับความสวยเนียนใส โดยไม่ต้องพึ่งศัลยกรรม แล้วก็เพจ KETHY Thailand ด้วย เพื่อให้หลายๆคนที่กำลังกลุ้มใจอยู่ ยังไม่เจอทางที่ใช่ หรือว่าใช้มาหลายอย่างฝ้าไม่จางลง วันนี้อยากจะบอกนะคะทำไมเคสนี้ถึงจางหรือหลายๆเคสของเราถึงจาง เพราะการดูแลโดยไม่กัดลอก โดยไม่ได้ใช้สารอาจจะเห็นผลไม่ได้แบบปุ๊บปั๊บสามวันเจ็ดวัน รอเป็นเดือนแบบนี้แต่ผลน่าพอใจหน้าไม่พัง ผิวไม่บาง ไม่แสบแดง ทีนี้ใช้อะไรบ้าง สามชิ้นนะคะ ตัวแรกเลยเป็นพระเอกเราต้องเอามาก่อนเลยนะ ว่าลูกค้ารีวิวตัวนี้เลยค่ะ เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้เลยที่เกดแนะนำเพราะว่าช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน จากปัญหาหลายๆคนที่หน้าแห้งด้วยทาครีมทาแป้งไม่ติดหน้า เจอสารมาก่อนออกแดดแสบแดงตัวนี้ตอบโจทย์ได้หมดนะคะ เพราะเราทำขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์คนเป็นฝ้า คนที่มีผิวแพ้ง่าย คนที่แพ้สารใช้ได้เลย กับเคสนี้ก็ใช้ตัวนี้เช้าเย็น เช้าทาบางๆตามด้วยกันแดด ตอนเย็นหลังล้างหน้าเสร็จให้ทารอบแรกทั่วใบหน้า รอบสองทาซ้ำจุดที่มีฝ้ามีกระ ถ้ามีฝ้าหนวดก็คือทาซ้ำเลยบริเวณหนวดเพิ่มเข้าไป และกันแดดนะคะที่เราแนะนำก็เป็นตัวนี้ค่ะ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้าแบบไม่มัน ไม่เหนียว ไม่วอกไม่เยิ้ม ตัวนี้ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้และเข้าได้ทุกสีผิวไม่ต้องเสียเวลาไปเทียบสีนะว่ามันจะเข้าไหม บางคนกลัวว่าทาแล้วขาวไปวอกไป ไม่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีเนื้อเนื้อเข้าได้กับสีผิวเราเลย สุดท้ายที่แนะนำไปนะคะที่ลูกค้าท่านนี้ใช้ด้วยก็คือล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจาก KETHY ที่ไม่มีสารซัลเฟตไม่มีสารเพิ่มฟอง ล้างหน้าเสร็จหน้าเราจะนุ่มชุ่มชื้นไม่แห้งตึง ด้วยสมุนไพรว่านนางคำไพลลิ้นทะเลและน้ำผึ้งที่ช่วยลดสิวลดฝ้า ชุดนี้เซตนี้ในราคาพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทยค่ะอยากจะบอกย้ำนะคะ หลายคนที่กำลังลังเล ลองดูเปิดใจนะคะ กับการดูแลฝ้าที่ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอก ไม่ทำให้ผิวบาง หยุดใช้หน้าไม่ดำ รีวิวจริงจากลูกค้า KETHY ค่ะ เพราะเขาใช้จริง เห็นผลเราก็ขออนุญาตกันมาเลยว่าขอนำมารีวิว ลูกค้าก็ให้นะคะ ใจดีกันมากๆเลย ลองดูในเพจได้ก็จะมีรีวิวมากมายจากลูกค้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะหรือใครต้องการปรึกษาเรื่องฝ้าก็ทักเข้ามาได้นะคะ ที่ ไลน์ เช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ